วิสออโต้รีวิวความโก้ของเจ้า Porsche Taycan Turismo รุ่นแรกที่ Porsche ทำรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในร่างของ Turismo ครับ
Porsche Taycan Turismo เวอร์ชันที่ลุยได้มากกว่า ขนสัมภาระได้มากกว่า และสามารถใช้งานบนเส้นทางออฟโรดได้อย่างสบายเลยนะครับ และยังมีระบบ Adaptive Air Suspension ปรับระดับความสูงได้แบบอัตโนมัติ หรือปรับด้วยตัวเองตามสภาพเส้นทาง โดยมีการยกระดับเพิ่มสูงอีก สี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร แต่ก็ให้การเกาะถนนที่ดีเยี่ยมในความเร็วสูง และในความเร็วต่ำก็ให้ความนุ่มนวลด้วยเช่นกันครับ Porsche Taycan Turismo ได้ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว กำลังสูงสุด สามร้อยแปดสิบ แรงม้า เมื่อใช้ระบบ Overboost Power สำหรับ Launch Control กำลังสูงสุดเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า และมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง ร้อย ภายใน ห้าจุดหนึ่ง วินาที ทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และชาร์จไฟจนเต็มมีระยะทางในการวิ่ง สามร้อยแปดสิบเก้า ถึง สี่ร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ในส่วนของไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แบบ Matrix เปิดปิดไฟหน้าและไฟสูงอัตโนมัติ มีไฟ Daytime Running มาให้ ไฟเลี้ยวตามองศาพวงมาลัย ช่วยเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ในตอนกลางคืนได้ดีมากขึ้น แต่จุดเด่นสำหรับ Porsche Taycan Turismo สัมผัสแรกของเบาะหลังคือดี ให้ความรู้สึกสบายไม่อึดอัด ตำแหน่งหลังคาที่เป็นกระจกถูกลากยาวจนถึงท้าย ทำให้ตำแหน่งที่นั่งท้ายรถดูกว้าง และเมื่อเปิดท้ายรถ พื้นที่เก็บของมีความจุถึง หนึ่งพันสองร้อย ลิตร บานฝาท้ายขนาดใหญ่ ทำงานด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เปิดปิดอัตโนมัติ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม แล้วรอชมรีวิวรถหรูได้ใน อี พี ถัดไป สำหรับวันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ